อยากมีแฟนเกาหลี ควรเรียนภาษาเกาหลียังไงดี เอาแบบทางลัด เอาให้ได้ไวๆอ่ะ อดรอไม่ได้แล้ว อยากได้คนเกาหลีมาเป็นคู่ชีวิตไวๆ และต้องเป็นคนที่ดีด้วย ทำยังไง ปัญหาที่หลายคนติดก็คือไปติดกับความคิดแคบๆของตัวเองว่า ฉันไม่ได้ภาษาเกาหลี ฉันหน้าตาไม่ค่อยดี แล้วฉันจะได้คนเกาหลีมาเป็นคู่ชีวิตได้ยังไง คุณอย่าไปคิดอย่างนี้ การเนรมิตสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่กระบวนการแบบนี้ กระบวนการวิธีการเสกการสร้างสิ่งที่คุณต้องการคือ คุณตั้งเป้าหมายไปก่อนว่าคุณอยากได้อะไร แล้วเป้าหมายนั้นมันจะเปลี่ยนแปลงตัวคุณ เมื่อคุณรู้ว่าคุณอยากได้อะไรทีนี้คุณก็จะมาพัฒนาตัวเองละ คุณก็จะมาเรียนรู้ภาษาเกาหลีเพิ่มละ คุณก็จะเริ่มออกกำลังกายฟิตหุ่น คุณก็จะเริ่มดูแลผิวพรรณแต่งเนื้อแต่งตัว เพราะคุณเซตเป้าหมายแล้วว่าคุณจะเอาคนเกาหลีดีๆมาเป็นคู่ชีวิต เห็นไหม การสร้างการเนรมิตสิ่งที่คุณต้องการ การดึงดูดคู่ชีวิตเกาหลีดีๆที่คุณอยากได้ ไม่ใช่เริ่มจากการมองตัวเองว่าฉันไม่สวย ฉันไม่หล่อ ฉันไม่คู่ควรคงไม่ได้หรอก ไม่ได้เริ่มแบบนี้ แต่มันเริ่มจากการตั้งเป้าหมายว่าคุณอยากได้อะไร ข้อแรก ตั้งเป้าหมายไปเลยว่าคุณอยากได้คนเกาหลีแบบไหน โดยที่ไม่ต้องแคร์ตรรกะเหตุผล และสภาพปัจจุบันของคุณใดๆทั้งสิ้น ตอนครูอยู่ม.3 ครูอยู่บ้านนอก ภาษาเกาหลีก็พูดไม่ได้ ภาษาอังกฤษก็สื่อสารได้นิดหน่อย ตอนนั้นหน้าตาก็ผิวคล้ำๆ ยังแต่งตัวไม่เป็น ผิวไม่ได้ผ่อง ไม่ได้ใส ไม่ได้ออร่าเหมือนทุกวันนี้ แต่ตอนนี้ครูได้ออกเดทกับคนเกาหลีมากกว่า 20 ครั้ง ครูไปอยู่เกาหลีมาปีครึ่งอะเมื่อกี้ ออกเดทสนุกมาก เจอคนดีๆทุกคน take care ครูเท่ดีทุกคน เวลาไปกินข้าวไปกินหมูย่างเกาหลีด้วยกัน เขาก็เป็นคนทำให้หมด เป็นคนรินน้ำให้ จัดแก้วให้ จัดเครื่องเคียงให้ คีบหมูมาพลิกซ้ายพลิกขวา พอใกล้สุกเขาก็เอากรรไกรมาหนีบจึ๊กจึ๊กจึ๊กเป็นชิ้นเล็กๆให้ หยิบผักมาคีบหมูใส่ให้เรา เอากิมจิ เอาถั่วงอกใส่ เครื่องเคียงใส่ ม้วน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 ให้ครูเท่แล้วก็ยื่นมาป้อน เอามือรองคางไว้อย่างนี้ แล้วก็ยื่นใส่ปากให้เรา เขาดีกับครูเท่ระดับเนี้ย เพราะตอนแรกๆ เมื่อ10กว่าปีที่แล้วครูตั้งเป้าหมายว่าครูจะเอาคนที่ take care ครูดี ดูแลครูดี ใส่ใจครูดี ราวกับว่าครูเป็นเจ้าชายอะ สังเกตไหมว่าเมื่อ10กว่าปีที่แล้วครูก็ไม่ได้ดูดี ครูพูดภาษาเกาหลีไม่ได้ แต่ครูตั้งเป้าหมายแบบที่ใจอยากได้จริงๆ โดยที่ไม่ต้องแคร์ตรรกะและเหตุผลใดๆทั้งสิ้น